นักร้องขวัญใจพี่พี เอฟ ซี ค่ะ น้องป๊ายปายโอริโอ เพราะว่างานคอนเสิร์ตก็แน่น งานภาพยนตร์ก็มาธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็ยังแบบโหเป๊ะปังทำคงทำค่ายอะไรก็คือไม่ธรรมดาเลยนะคะ แถมงานบุญงานการกุศลก็ไม่มีขาดเลยทุกคน อย่างเมื่อวานนี้ค่ะ น้องก็เพิ่งไปร่วมคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ บอกเลยว่าโอ้โห สนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นการจัดหาทุนค่ะ สร้างสนามฟุตบอลนะคะ ที่บุรีรัมย์นั่นเอง มีพี่ๆไปร่วมงานกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สนุกสนานมากๆ มีทั้งเตะบอลประมูลของรัก แล้วก็มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนะคะ ทุกคนค่ะ มีน้องนุกน้องปายนะ มีเออวงทีเร็กซ์นะคะ มีคุณโจอี้นะ มีโห มีคุณเบนซ์เมืองเลย มีพี่เออลำเพลินด้วยเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ตรงใส่ตาอะไรไปหมดมันสิงอะไรน่ารักมากเลยนะคะ ทุกคนก็ถือเป็นมิตรภาพที่น่ารักน่ารักกันไปอ่าในส่วนของบุรีรัมย์คือไว้ที่บุรีรัมย์แต่ในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าน้องปายก็คือปังมากนะคะเขามีโอกาสได้ไปทานโอมากาเสะค่ะ กับคุณแม่คนสวยนะคะ อย่างแม่เนยโชติกาค่ะ ทุกคนก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นกันว่า เอ๊ะเขาจะทำอะไรกัน เขาจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ร่วมกันหรือไม่ แล้วแม่ดูความใกล้ชิดสนิทสนม ก็คือดูน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ จนในที่สุดทุกคนนะ หลายๆคนก็เอ๊ะ มีความสงสัยแล้ว เพราะว่าน้องปายเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะคะ ผ่านทางข้อความใน Facebook ว่าวาสนาบักปายแท้ๆ นี่ แฟนๆก็ยิ่ง เอ๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ล่าสุดเฉลยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าความฮอตของน้องปายค่ะ ถูกล็อกมงจ้าให้เป็น brand ambassador นะคะ ในแคมเปญสวยหล่อรับซัมเมอร์ตบแป้งโชว์ท้าแดดค่ะ ซึ่งก็เป็นธุรกิจของแม่เนยนั่นเองนะคะทุกคน น้องเนี่ยก็ได้มีการลงรูปค่ะ คู่กับแม่เนยลงใน Facebook นะ พร้อมกับเขียนข้อความค่ะ บอกว่าขอขอบคุณโชว์คอสเมติกที่เลือกป๊ายปายโอริโอ้เป็น brand am ในแคมเปญสวยหล่อรับซัมเมอร์ตบแป้งโชว์ท้าแดด แล้วก็มีการปักหมุดค่ะทุกคนค่ะ วันที่ ห้า มีนาคมนี้ เรามีนัดกันนะครับ โอ้โห โอ้โนจริงๆ พอน้องโพสต์ลงไปแบบนี้ปุ๊บ แฟนๆ ก็คือเข้ามาคอมเมนต์กันแบบแตกแตนมาก คุณเอาจริงๆ ในชีวิตของเด็กคนหนึ่งได้เป็น brand am อะ เฮ้ย มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ แน่นอนว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนๆ แบบเยอะแยะมากมายจริงๆ ส่วนพี่เนยของเราค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่แม่เห็นนะคะ ก็จะเป็นภาพคู่น่ารักน่ารักแบบนี้ และดิฉันชอบความช่อดอกไม้ ถ้าใครได้เห็น ช่อก็คือมีแป้งแบบว่านะ เออเป็นเป็นช่อดอกไม้ที่เป็นแป้งอ่ะน่ารักดีเป็นตลับแป้งอะไรใดๆ นี่ เป็นยังไง เหมาะสม ปังมากจริงๆนะ แม่ก็บอกว่าคู่เดทเมื่อวานนี้น่ารัก รอติดตามแคมเปญใหม่ สวยหล่อรับซัมเมอร์ ตบแป้งโชว์ท้าแดดกับน้องปาย ปักหมุดรอเซอร์ไพรส์ ห้า มีนานี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันเนาะ <laughs> ห้ามีนาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอกันได้เลย เดี๋ยวที่แน่ๆคือแฟนๆก็คือ พี่ๆเขาบอกแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมแล้วจะแบบเปลี่ยนแป้งใหม่ตลับแป้งอะไรใดๆ
อ่า
เออ พร้อมแล้วนะคะทุกคนนี่ ใช่ อันนี้จะเป็นแป้งแหละ เป็นเป็นแคมเปญแบบสวยหล่ออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแม่ ได้หมด น้องปายได้หมด จะสวย จะหล่อ เออ จะเท่ จะดื้อ จะแสบทุกอย่างเลยให้ดิฉันให้คนนี้ <laughs> แต่รวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เหลือเกิน เออ น่ารักน่ารักกันไปแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของน้องด้วย แล้วก็ปีนี้เปิดมาแล้วน้องปังมากจริงๆนะทุกคน งานนี่คือเพียบเลย งานเยอะจริงๆ แล้วคือแต่ละงานเนี่ยนี่ยังไม่รวมที่แบบน้องไปเยือนแบบรายการต่างๆ นี่ยังปล่อยออกมาไม่หมดเลยนะแม่นะคะ เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะ ส่วนในเรื่องของตารางงานเดี๋ยวก็จะออกมาได้เห็นกันแล้ว อย่างของน้องนุกเองเนี่ยโห เดือนมีนาก็เยอะนะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วเดี๋ยวเขามีคู่กันอีกนะ ขออนุญาตอีกอีกเป็นน้ำหอมอีกยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมที่เขาจะแบบคู่กันกับน้องนุกน้องปาย ซึ่งเขาเคยไปออกรายการมาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะผ
Okay.
ม